สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงปัญหาด้านจิตใจในสังคมไทย ซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันและความสงบสุข เรามักจะเห็นสถิติของผู้ป่วยจิตเวชที่มีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนใหญ่มาจากความเครียด แรงกดดัน และความรุนแรงในสังคมไทย วัตถุประสงค์ของการเปิดเลยนะคะก็คือ สร้างความตระหนักถึงปัญหาด้านสุขภาพจิต ที่เป็นเรื่องใกล้ตัวเราและสำคัญต่อสังคม เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น ดิฉันขอเชิญฝ่ายเสนอปัญหา พูดถึงปัญหาเชิงลึกได้เลยค่ะ
หนึ่งในปัญหาหลักคือความเครียดและความกดดันในชีวิตประจำวัน จากข้อมูล Mental Health Check-in ของกรมสุขภาพจิต พบว่าระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีคนไทยทุกช่วงอายุที่มีความเครียดสูงถึง แปดจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ เสี่ยงซึมเศร้า เก้าจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเสี่ยงฆ่าตัวตาย ห้าจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ การเรียน การทำงาน และเศรษฐกิจ ทำให้คนไทยวิตกกังวล ซึ่งปัญหาเหล่านี้อาจนำไปสู่โรคซึมเศร้าและความคิดฆ่าตัวตายค่ะ
นอกจากนี้การขาดความเข้าใจและขาดการรับฟังในครอบครัวและสังคมก็เป็นสาเหตุสำคัญส่งผลได้หลายด้านทั้งในระดับบุคคล ความสัมพันธ์ และภาพรวมของสังคม ตัวอย่างเช่น หนึ่ง ระดับบุคคล เกิดความรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่เป็นที่ยอมรับ ทำให้ขาดความมั่นใจในตนเอง อาจนำไปสู่ความเครียด วิตกกังวล หรือภาวะซึมเศร้า มีแนวโน้มเก็บปัญหาไว้คนเดียวเพราะกลัวว่าจะไม่ถูกเข้าใจ สอง ระดับครอบครัว เกิดความขัดแย้งบ่อย เพราะว่าไม่มีการสื่อสารที่เปิดใจ ความสัมพันธ์ห่างเหิน ลดความผูกพันและความไว้วางใจ สมาชิกในครอบครัวอาจไม่รู้สึกปลอดภัยทางอารมณ์ สาม ระดับสังคม ลดความสามัคคีและความร่วมมือในชุมชน เกิดการเหมารวมและอคติ เพราะไม่ได้ฟังหรือเข้าใจในมุมมองที่แตกต่าง ปัญหาสังคมบางอย่างรุนแรงขึ้น เพราะไม่ได้รับการแก้ไขจากรากฐานของการสื่อสาร
เมื่อรวมทั้งสองปัญหา ความเครียดและการไม่รับฟัง จะส่งผลต่อความรุนแรงและปัญหาสังคม เกิดจากการทะเลาะวิวาทหรือคดีรุนแรง สังคมที่ละเลยสุขภาพจิตมีแนวโน้มเกิดความขัดแย้งและความไม่สงบ
บางคนอาจบอกว่าความเครียดเป็นเรื่องของธรรมชาติ แต่ดิฉันขอโต้แย้งค่ะว่าถ้าไม่จัดการความเครียดสะสมจะกลายเป็นปัญหาสุขภาพจิตร้ายแรง ไม่ว่าจะเป็นการใช้คำพูดของคน การกระทำหรือพฤติกรรมเหล่านี้จะส่งผลต่อสุขภาพจิตจะนำไปสู่ความรุนแรงและความไม่เท่าเทียมค่ะ การโต้แย้งนี้ต่อจากข้อสรุปของฝั่งแรกและความไม่เท่าเทียมค่ะ
เพื่อแก้ไขปัญหานี้เราสามารถดำเนินการได้หลายแนวทางดังนี้ค่ะ หนึ่ง การให้ความรู้และสร้างความเข้าใจเรื่องสุขภาพจิตในโรงเรียนสถานที่การทำงานและชุมชนเพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพจิตและลดอคติที่มีต่อผู้ที่ประสบปัญหาทางจิตใจ สอง การจัดตั้งช่องทางรับฟังและให้คำปรึกษา เช่น ศูนย์สุขภาพจิต สายด่วน หรือแพลตฟอร์มออนไลน์ เพื่อให้ประชาชนสามารถขอความช่วยเหลือได้ง่าย รวดเร็ว และปลอดภัย สาม การสนับสนุนกิจกรรมคลายเครียด ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬา การออกกำลังกาย นั่งสมาธิ ฝึกโยคะ หรือการทำงานอดิเรก ซึ่งล้วนช่วยให้จิตใจผ่อนคลายและมีสมดุลมากขึ้น สี่ การฝึกอบรมบุคลากรที่เกี่ยวข้อง เช่น ครู ผู้นำชุมชน หรือเจ้าหน้าที่สาธารณะ ให้สามารถสังเกตและการและให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจิตได้อย่างถูกต้อง ห้า การรณรงค์ผ่านสื่อมวลชน สื่อสังคมออนไลน์ เพื่อให้สร้างทัศนคติที่ดีต่อการดูแลสุขภาพจิต และเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้องอย่างต่อเนื่อง หากเราร่วมมือกันผลักดันแนวคิดเหล่านี้ จะช่วยลดจำนวนผู้ที่ประสบปัญหาสุขภาพจิต และสร้างสังคมไทยที่เข้าใจเห็นอกเห็นใจและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ
นอกจากนี้การแก้ปัญหาความเครียดและสุขภาพจิตไม่ควรเป็นภาระบุคคลเพียงลำพัง แต่ควรส่งเสริมร่วมมือระหว่างครอบครัว โรงเรียน และชุมชน ครอบครัวเป็นพื้นที่แรกที่มอบความรัก ความเข้าใจ และการรับฟัง โรงเรียนควรบรรจุความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพจิตในหลักสูตร และจัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะการจัดการอารมณ์ ส่วนชุมชนควรสร้างเครือข่ายการช่วยเหลือและกิจกรรมที่เชื่อมโยงผู้ที่มีกิจกรรมร่วมกัน เพื่อลดความเครียดและเพิ่มความผูกพันในสังคม หากสังคมสามารถรวมพลังกันสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพจิตของทุกคน ก็จะช่วยป้องกันปัญหาความรุนแรง ความเหลื่อมล้ำ
ค่ะสรุปง่ายๆนะคะ สุขภาพจิตนะคะ เป็นรากฐานของสังคมที่เข้มแข็งค่ะ การดูแลจิตใจของคนไทยนะคะ จะช่วยพัฒนาสังคมที่ยั่งยืนค่ะ เราต้องสร้างสังคมที่เข้าใจรับฟังและให้คุณค่าแก่ผู้อื่นค่ะ ก็เสนอแนะนะคะ การสนับสนุนให้ใช้บริการสุขภาพจิตค่ะ ลดความเครียดค่ะ และก็ปลูกฝังให้สังคมเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ คำคมปิดท้ายนะคะ ใจดีชีวิตดีโลกก็ยิ้มค่ะ
ฝากเอาไว้นะคะ ไม่ต้องยืนในจุดที่ดีที่สุด แค่มีความสุขในจุดที่ยืนก็พอค่ะ ขอบคุณค่ะ